ได้ขับลงหรือว่าโดดร่มลงฮะบ้าไปฝึกโดดร่มมาแล้ว
Let's
ใช่
เฮ้ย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 
go
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่จริง
เรียบร้อย
ที่ผมมาทำอะไร จบจบที่ว่ายน้ำได้ไงวะไอ้เชี่ย
ไปขึ้นเขา ลงน้ำลงห้วยอ่ะว่ายน้ำกลับ
ไตรกีฬา
โถ
ไตรกีฬาของแท้
ครบทุกรสชาติ
คุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โถ
เอาได้ขับลงหรือว่าโดดร่มลงฮะบ้า
หนูมีร่มเหรอลูก
อย่าโดดเลย
หนูมี
ถ้าโดดอะดูค่าพาวด้วย
หนูมีเหรอ ไม่ใช่รถเรานะบอกก่อน พาวกันเละเลยนะ
เก้าพัน
ผมยอมผมยอมคันหนึ่ง
ฟ้าไม่ติดลูก
ไม่คือหนูหนูเมื่อวานเนี้ยถามดูว่าหนูไปฝึกโดดร่มมาแล้วสภาพเป็นยังไง
โดดสองที
นี่คือผู้รอดชีวิต
โดดสองทีกระเป๋าไม่ใส่สองที
แม่แต่เราขึ้นมาถึงขนาดนี้เราก็ต้องสักหน่อยปะลูก
ถ่ายรูปดิเฮ้ย
โหสภาพรถผมแม่งกลับไม่ได้แน่เลยว่ะจะพังแล้ว แต่ละคันยังเต็มแก๊ปอยู่เลยน่ะ
เฮ้ยเราทิ้งรถไว้นี่เลย
เออทิ้งไว้ดีกว่าพี่ตอนใครไปสักคนอ่ะ
ที่เสรา
ไม่ให้ซ้อนครับให้ซ้อนแต่สาว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลูก
อยากโดดร่ม
โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าเปิดโคตรสวยเลย
ที่เผาได้สามคัน
เดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาอยู่ดี โดดลงยังไม่ถึงพื้นเลย
หมอรับมาก่อน
นะ ไปโดดร่มใช่ไหมเดี๋ยวป้าออกค่าพาวให้
พี่ก็ไปกับลูกไง
ไปด้วยกันหมดนี่แหละไอ้สัตว์
ผมมีคนไม่เชื่อใจหนู
แต่อยากให้เซรา ไอ้นี่นะ
เชี่ยเราเราเราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่น
เซราไปเจอ
เออเราโดดไหมเราโดดไหมแล้วโดดเข้าคุกกันไหมเอาไหม
เนี่ยโดดไปหน้าคุกไงเราโดดอ่ะโดดเข้าคุกก็เหี้ยแล้ว
เคระยำหน่อยไหมเข้าเข้าคุกไหม เออ
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เอาปะ คนละสองหมื่นไง
บุกสถานที่ราชการ
ไม่เอา ทำไมปิดกล้องอ่ะ
แต่เป็นโคตรเท่เลยว่ะ
นับต่อจากนี้ไปได้เวลาสมควรแล้ว เฮ้ยมันต้องอุ้มยังไงวะป้าลืมละ หนูอุ้มคนอุ้มคนสุดท้ายใช่ไหม
หนูต้องอุ้มคนสุดท้าย
อุ้มต่อกันเรื่อย
เชิญพี่สก็อตทอดปลาไตเป็นอันดับแรกเลยครับ
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่งานศพ ไอ้ซอส
ครับพี่
อุ้มอุ้มเลยล่ะ
ๆไอ้เข้าหลังพี่เข้าหลังพี่เข้าหลังพี่
เอาแล้วเข้าข้างหลังเงินเกิดการเข้าข้างหลังก็เกิดขึ้น
ทำไงอ่ะพี่
อุ้มอุ้มอุ้ม
เอฟเก้าไง อุ้มไหมอุ้มอุ้มปกติ
ชี้ด้วยเออ
มีประธานทอดพระไตรยังพี่
เดี๋ยวก็รู้
ชี้ด้วยชี้ด้วยชี้ด้วย
ว่า biker หรือไบซิ่นแล้วเด้อ
โอ้แล้วเกาะกูเต็ม
ชี้ด้วยซอสชี้ด้วย
เกาะกูเต็มเด้อ
ไม่ไม่มันมันจะสลบแค่คน
ไอไอซอส
ไม่ได้อุ้มพี่อุ้มใหม่อุ้มใหม่
ล่างมั้งพี่ มันจะสลบแค่คนล่างมั้งถ้าสลบอะถ้าผมจำไม่ผิดอะ
อ๋อคนโดดใช่ไหม
เออ <laughs> แอคก่อน จริงๆมันเอาจริงมันจริงคือถ้าหนูโดดเป็นอะหนูโดดไปแลนเขียวได้เลยนะป้าบอกให้
มีล่มหรือเปล่า
ป้า
ป้า
นู่นอ่ะไปเกาะล่างนู่นเลย
เมื่อวานหนูอยู่แค่โคนเขา
จะอะ
ไม่มัน ฮะ
โคนเขา
ก็คือเมื่อวานโดดสองรอบ
เดี๋ยวมาร์คให้เอาไหมมาร์คไม่ได้
ไม่ได้กางร่มสักรอบเลย
เวรกรรม
ตรงนี้น่าจะโผล่โรงพยาบาลว่ะผมว่า
หนูค่อยๆกดกดมันต้องกดอะไรวะลืมละชิปค้างแล้วกด S เรื่อยๆลูก
เมื่อวานหนูกดล่มแล้วมันไม่ติด
โดดโดดไปร้านเขียวไหวไหม
ร่มยังไม่ได้กางเลยสองรอบ
กดล่มแล้วไม่ติดกดมันกดคลิกซ้ายนี่ลูก
วันนี้วัดดวงฮะ
แค่กดคลิกซ้ายก็ติดแล้วนี่ลูก
ใช่เหรอ
ใช่เอาล่มเอาล่มเข้าช่องไปก่อนแล้วกดคลิกซ้าย
โอเค
ของเมื่อวานหนูไม่ได้กดเลยใช่ไหม
หนูกดเลขหนูกด F
เอาล่มเข้าช่องยังลูก
นั่นนั่นล่ะสาเหตุ
เรียบร้อยครับ
กด F
โอเค แล้วโดดปุ๊บมันจะมีร่มขึ้นมาที่หลังใช่ไหมหนูกดคลิกซ้ายทีหนึ่ง ตอนหนูโดดลงไปหนูก็คลิกซ้ายเลยก็ได้ลูก
โอเค โอเค
ไหนหนูเห็นหนูเห็นคุกไหมข้างหน้าหนูเลยนู่นนะคุกใหญ่อะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ลงคุกเลย
ไหนอ่ะ
เราลงคุกกันเลย
นู่นนะข้างหน้าหนูเห็นไหมนู่นนะไกลๆอะ
เฮ้ยไม่มีเอ ดี นะเว้ย ประเด็นเลยอะถ้ามี เอ ดี มันจะพอออกได้ไงแต่ถ้ามันไม่มี เอ ดี คือจบ
หนูมี เอ อี ดี
ไปลูก พร้อมแล้วไปเลยลุย
ตั้งหลักตั้งหลัก
คลิกทีเดียวนะลูกอย่าไปคลิกย้ำๆนะ
โอเค
อย่ากด F นะ
โคตรเฟี้ยวลูกไปซัน
Let's
คลิกซ้าย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
go
เรียบร้อย
เอ้ยไม่ติด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปฝึกโดดร่มมาแล้ว
โอเค
เรียบร้อย
โอเค โอเค
ที่เดิมเด้กับเมื่อวาน
โอเค โอเครอรอรอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปล่อยนะรอรอรอ
ที่เดียวกัน
รอให้มันหยุดอะรอให้มันหยุดไหลอะ
โอเค โอเคเก่งไปลูกขนุนเลยลูกกูโอเค
ร้อย
เฮ้ยปล่อยไอ้ซอสไอ้ใครวะข้างล่างอ่ะอ๋ออาจารย์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวตกแบบ ต้องปล่อยใครก่อนวะโอเค
ผมไปแล้วจ้า
เฮ้ยมึงยังอยู่มึงอยู่
ซอส
ไอ้ซอส
พี่
มึงยังอยู่ไหมเนี่ย
แล้วครับ
เอฟเก้าไป
อยู่อยู่
ท่าน
โอเค
อยู่ไหนอะตกแมปแล้ว
อ่ะใช่เหรอเอางั้น
ฮะ
เออ
กดกด เอฟ เก้า ปล่อยดิ
ปล่อยแล้วอะ
เก้าไปเลย
โอ้โหเรียบร้อย
Come join the murder
กลับไงวะเนี่ยตอนนี้รถก็ไม่มี
ไอ้กดผิด งานช้างแล้วทีเนี้ยยืนยืนมองหน้ากันแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยที่ตัดไม้ที่ตัดไม้อยู่ใกล้
อด
ไม่เอาทรงเลยลูกกู ไอ้เหี้ยซัน เหี้ยซันไปไหนวะมีใครหายไปบ้างวะเนี่ย
เออ ไอซันหายหายไปเลยอะแคสหรือเปล่าวะ
มึงรอดปะ
ผมผมมาแล้วพี่ผมไปเดินเล่นในใต้ดินมา
แล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
โอเคซันอยู่ข้างหลังเราไปที่ตัดไม้ที่ตัดไม้ ส่วนลูกกูปล่อยหมอช่วยเลย
แต่อีกนานอะ
ไม่ขับฮอมาพี่
พอจะมารับได้อะ
เดี๋ยวหมอห้าพอมา ส่วนเราอาหารรถขับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่ามันจะมีคนตัดมาอยู่ปะ
มีพี่
ฉันนี่เขามาอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉันฉันมันคนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคน
ไร
ไร้รักฉันเลยไม่
รัก ไม่เอา
เอาไงปล้นที่ตัดไม้แล้ววิ่งลงน้ำ
มึงขอรถเขากลับก็ได้
ขับ chopper แถมมาเล่นสเก็ตอีก คลิปนี้แม่งคุ้มว่ะ
<laughs>
เหมือนเหมือนดูทรงแล้วลูกพี่ปล่อยไปไทยอยู่นู่นฝั่งคนอ่ะข้างบน
เออ นี่ไม่มีคนตัดไม้เลย ใช่เปล่าวะ
ใช่ปะ
กูว่าได้ว่ายน้ำไปเผารถแน่เลยไอ้เหี้ย
เออใช่ดิ เอาไหมว่ายน้ำไหม
ถ้าไปตรงตัดไม้ก่อนมันว่ายใกล้
เอาวะ เออไปไปไปตรงตะที่ตัดไม้นะแล้วว่ายน้ำ
ชีวิตฉัน living my life ความฝันทำให้เราคิดว่าเราฟ้า Like a your man
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหักขวาหักขวา
นู่นเลยเหรอพี่
ว่ายน้ำดิ
ของจริงว่ะ
เฮียเอ้ยไตรกีฬาแท้ๆ ตอนระวังแคนเซิลด้วย ที่กูมาทำอะไรวะเนี่ย จบจบที่ว่ายน้ำได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ลงลึกเดี๋ยวตายนะ
ลืมเธอไม่ได้เลย จะไม่ง่ายกว่า
อย่าลงลึกอย่าลงลึก
มึงก็รู้ กูมนุษย์กบเก่า
นี่สำหรับคนที่เกียจว่ายครับบูท อืมน่ากลัวจัดเลยมอดเนี้ย ทริปจริงทริปของแท้ไอ้เหี้ยยามตายปะเนี่ย หนูบอกหนูอยากไตรกีฬาบอกดีก็ได้ โถเอ้ยโลกกู ไอ้ยผมใกล้ฟื้นละตอนแรกผมกึ่มๆอยู่ตอนนี้ผมผมดีขึ้นละเดี๋ยวเราต้องทำงานหาเงินกันอย่าลืมนะเราว่าเราเป็นหนี้ ไปนอนก่อนนะฝันดีครับพี่แป้งขอบคุณครับห้าสิบดวงขอบคุณครับผมฝันดีครับ สวัสดีครับชลิตสวัสดีครับ ไปทางไหนวะเนี่ย เป็นนี่กี่ล้านครับตอนนี้เหรอตอนนี้เหลือสามล้านสองครับ ไอ้เหี้ยเราพออ่ะเหี้ยเราพออ่ะ ไปมาแล้วมาแล้ว พอแล้วครับมอไซค์ ต้องไปพารถแต่มันไม่มีตังค์แน่เลยวะ ต้องไปกดตังค์หลังโรงพยาบาลก่อน ถ่ายไปก่อน
วิธีบูทเหรอ
รอดอยู่รอดอยู่ เออน่ามีสัตว์เลี้ยงให้เลี้ยงนะผมว่า มีตังค์พาว <coughs> ฮึบ ให้เขาไปอยู่ในนั้น เขาอยู่ในใจฉัน คนที่มีหัวใจแต่กลายเป็นคน ไร้รัก
ไอ้ก๊อตกดเงินมาเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพารถไอ้นี่
สี่เหรอ
ใช่ใช่เอ้ยเฮียรถอยู่ในกระดาษพาวได้ปะน่ะ
ไม่ได้ดิ
ทริปนี้ถ้าพาสาวมาสาวมีบอกเลิกอะผมบอกเลย
ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปหน้าอะไรเลเวลแป๊บนึงดิเผื่อมีรถอยู่จำไม่ได้ว่าทิ้งไว้
ไปขึ้นเขา ลงน้ำลงห้วยอ่ะว่ายน้ำกลับ
ไปกีฬาเหรอ
โธ่
ไตรกีฬาของแท้
ครบทุกรสชาติ
คุ้ม คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โธ่
เนี่ยก็ชนรถให้มันระเบิดว่าอย่างงี้
รถได้แฮปเนี่ย อ่ารถกูอยู่ เป็นพ่อหนุ่มไบเกอร์อยู่
เฮ้ย